สวัสดีครับ ผมเนทธนากรพิมพ์เพชรนะครับ ปกติ เปิดร้านรับตัดสติกเกอร์ แล้วก็รับทำป้ายทุกชนิดนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มา อบรมการติดตั้งฟิล์มนะครับ รู้สึกว่า มีความรู้ในการติดฟิล์ม มากขึ้น สามารถไป เปิดกิจการ รับบริการการติดฟิล์มได้มาตรฐานมากขึ้นครับ
วันนี้ผมมาเรียนก็ได้ความรู้มาก แล้วก็พี่ๆคนสอนก็เป็นกันเองครับ และสามารถไปประกอบอาชีพได้ครับ
ปัจจุบันทำร้านฟิล์มที่จังหวัดสระบุรีและลพบุรีค่ะกำลังจะขยายสาขาที่ขอนแก่นค่ะ และบริการติดตั้งในและนอกสถานที่ค่ะ มีเคลือบแก้วและฟิล์มใสกันรอยค่ะ จากการที่ได้มาเรียนวันนี้ได้ทักษะเพิ่มเติม ค่ะและวิธีแก้ไขหน้างานให้ทันท่วงทีการส่งงานลูกค้าค่ะ ก็มีทักษะเพิ่มมากขึ้นค่ะ ในการ ใช้งานอุปกรณ์และเลือกฟิล์มกรองแสง ติดตั้งให้ลูกค้าค่ะ
มาจากร้านธนวัฒน์ออโต้แอร์นะครับผมวันนี้ก็ได้มาศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับทักษะการติดฟิล์มนะครับ ก็ สามารถทำให้ผมบริการลูกค้าได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้นครับผมก็รู้สึกดีครับที่ได้มา ที่นี่ครับผม